สวัสดีค่ะ សួស្តីបងប្អូនนะคะสำหรับใครที่ชอบเที่ยวคาเฟ่นะคะ สายถ่ายรูปนะคะ แนะนำที่นี่เลยนะคะ เรากำลังเดินทางไปที่บ้านอุ้มคาเฟ่นะคะ นี่ถ่ายรูปสวยๆต้องที่นี่เลยนะคะ ถึงแล้วนะคะ บ้านอุ้มคาเฟ่นะคะ นี่ก็จะเป็นทางเข้านะคะทุกคน ถ่ายรูปด้านหน้าเช็คอินสวยๆที่บ้านอุ้มคาเฟ่นะคะ มาถึงสุรินทร์แล้วนะ นี่ก็จะเป็นน้องกวางสองตัวน่ารักมากนะคะ ทุกคน มาดูอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นทางเข้านะคะ จะมีน้ำพุดอกไม้ดอกหญ้านะคะ สวยๆสายมินิมอลต้องมานะคะเดินไปทุกที่คือรันเวย์ของแป้งหอมนะคะไปด้านในจะมีอะไรเอ่ย อันดับแรกเลยนะคะ มาที่เมนูอาหารเลือกของกินได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็ขนมหวาน มีอาหารมากมายให้เลือกเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นเค้กนะคะ เค้กส้มนะคะ สตรอเบอรี่นะคะ ชาเขียวช็อกโกแลตนะคะ มีหมดเลย มากับพี่สาวคนสวยนะคะ พี่ป่านนะคะ เครื่องดื่มที่เราเลือกดื่มเป็นอะไรกันเอ่ยนะคะ เป็นไม่ได้เลยไอ้ไม่ใช่ขาดไม่ได้เลยคือโกโก้นะคะ ดื่มเหมือนกัน <laughs> นี่ก็จะเป็น fry food นะคะ อาหารกินเล่นเคี้ยวเพลินสุดๆนะคะ ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ อาหารอร่อยนะคะทุกคน นี่ถ่ายวิดีโอลง Story กันนะคะ นี่ก็จะเป็นภาพถ่ายนะคะ นี่สายนางแบบถ่ายรูปอ่ะ โพสท่าไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม